องค์กรคุณธรรมกองมาตรฐานคนประจำเรือประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมที่ หนึ่ง ขั้นตอนคือบุคลากรกครจำนวน สี่ ฝ่าย หนึ่ง กลุ่มรวมใจกันใช้กระดาษ reuse ผลการดำเนินการร้อยละ แปดสิบ ของบุคลากรหน่วยงานในกครจำนวน สี่ ฝ่าย หนึ่ง กลุ่มใช้กระดาษ reuse การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมบุคลากรเห็นคุณค่าและประโยชน์จากสิ่งที่มีอยู่ภายในหน่วยงาน ปัญหาอุปสรรคคือบุคลากรลืมใช้กระดาษ reuse กิจกรรมที่ สอง กครรู้รักษาวินัยขั้นตอนกองมาตรฐานคนประจำเรือแต่งกายเสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์ เจ็ดสิบสอง พรรษาทุกวันจันทร์ที่มีการปฏิบัติราชการ ผลการดำเนินการบุคลากรกครร้อยละ แปดสิบ แต่งกายเสื้อเหลืองตราสัญลักษณ์ การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมคือเกิดภาพลักษณ์ที่ดีทั้งหน่วยงานและบุคคลและบุคลากรกองมาตรฐานคนประจำเรือตระหนักถึงความเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ราชการ บุคลากรเห็นความสำคัญในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ปัญหาอุปสรรคคือเสื้อเหลืองราคาสูงและหาซื้อได้ยากในช่วงแรก กิจกรรมที่ สาม กครโปร่งใสต่อต้านทุจริตขั้นตอนกองมาตรฐานคนประจำเรือจัดประชุมภายในหน่วยงานโดยให้บุคลากรรับทราบประกาศเจตนารมณ์องค์กรคุณธรรมกองมาตรฐานคนประจำเรือประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึง มีการจัดทำป้ายไม่รับของขวัญโดยติดไว้บริเวณด้านหน้าหน่วยงานพร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ผ่านทางเว็บไซต์กองมาตรฐานคนประจำเรือ ผลการดำเนินการบุคลากรกองมาตรฐานคนประจำเรือร้อยละหนึ่งร้อยรับทราบประกาศ การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมบุคลากรกองมาตรฐานคนประจำเรือมีจิตสำนึกที่ดี ปัญหาอุปสรรคไม่พบ กิจกรรมที่ สี่ กครใจกว้างสร้างจิตสำนึกขั้นตอนกองมาตรฐานคนประจำเรือเสียสละเวลาเพื่อประโยชน์ส่วนรวมโดยเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดท่าเรือท่าเตียน ผลการดำเนินการบุคลากรกครเข้าร่วมกิจกรรมทำความสะอาดท่าเรือท่าเตียนเพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดท่าเรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบ จากจำนวนบุคลากรกครทั้งสิ้น สามสิบสาม ราย การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรม บุคลากรกองมาตรฐานคนประจำเรือเกิดความสามัคคีรู้สึกภาคภูมิใจในตนเองในการช่วยเหลือสังคมและมีจิตสาธารณะ ปัญหาอุปสรรคไม่พบ กิจกรรมที่ ห้า ขั้นตอนคือกองมาตรฐานคนประจำเรือจัดกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่เนื่องในวันมหาสงกรานต์ ผลการดำเนินการร้อยละ แปดสิบ ของบุคลากรในกครเข้าร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ การเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรม บุคลากรกครมีจิตสำนึกต่อผู้มีพระคุณเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและอัตลักษณ์ความเป็นไทย ปัญหาอุปสรรคไม่พบ กิจกรรมที่ หก การมอบเกียรติบัตรแก่บุคลากรผู้ที่มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้ หกสิบเจ็ด ขั้นตอน ผู้อำนวยการกองมาตรฐานคนประจำเรือมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแก่บุคลากร ผลการดำเนินการ ผู้อำนวยการกองมาตรฐานคนประจำเรือมอบเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรกครจำนวน ยี่สิบแปด รายจากจำนวนบุคลากร สามสิบห้า รายที่เป็นผู้มีคุณธรรมและจริยธรรมดีเด่น การเปลี่ยนแปลง ด้านพฤติกรรม บุคลากรเกิดความภาคภูมิใจมีกำลังใจในการปฏิบัติงานและการดำเนินชีวิต ปัญหาอุปสรรค ไม่พบกครขอรายงานผลสรุปแบบประเมินการเปลี่ยนแปลงหลังจบกิจกรรมองค์กรคุณธรรมประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยการเปลี่ยนแปลงด้านบรรยากาศ สภาพแวดล้อม มากที่สุดคิดเป็น สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มากคิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ปานกลางคิดเป็น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ความสุขของบุคลากรในหน่วยงาน พฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลง โดยมีการเปลี่ยนแปลงด้านพฤติกรรมมากที่สุดคิดเป็น สี่สิบเจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มากคิดเป็น สี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ปานกลางคิดเป็น แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กองมาตรฐานคนประจำเรือขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชม